ได้แล้วครับนี่ท่านผู้ชมปดมือพี่แหนมจะปดเหิกพวกเนี้ย นี่ ครับ <laughs> เนี่ยถุงแน่มันเยอะๆครับนี่ นี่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 มันอยู่นี่นี่นี่แย่ฮะ นี่ อยู่ในหุ่มหินนี่ นี่ งามเรือ งามเรืออ่ะ วัฒนธรรมแห่งการกิน วิธีรังสรรค์เมนู สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ปะกับผมพี่หนานเดชตากระพริบขี้โม้เมืองเหนือนะครับ พร้อมกับน้องๆทีมงานขี้โม้เมืองเหนือทุกคน วันนี้พี่หนานจะได้ปะพี่น้องมาสวะหากินนะครับในวันนี้ชอบกินกับน้ำนะครับ มีอย่างพี่หนานเอาหมดนะครับ วัตถุดิบวันนี้นะ <laughs> นั่นไหนก็ออกบ้านมาแล้วแต่อันเราไปดูกันเลยครับว่าพี่หนานจะไปชอบอย่างครับไปเอาละครับท่านผู้ชมพี่หนานจะไป ชอบอุปกรณ์หากินก่อนเนิบเดี๋ยวนี้นะหน่อยๆก็จะไม่หากินแล้วเนาะเดี๋ยวพี่หนานจะไปชอบอุปกรณ์หากินกันครับนี่นี่น้อยเนี่ยนี่นี่นี่พี่หนานเอาไปเสียมเลย มีดพี่หนานนี่ก็ได้ธรรมดาเนี่ยฟ้อนไม้มาแค่ข้อแฮะ นี่ นี่ละละอุปกรณ์หากิน ได้ละอุปกรณ์หากินพี่หนานนี่นะ <laughs> ง่ายขนาดนั้นนี่ไม่ต้องเอาเสียมมาเสียมอะ หากินอย่างคนแพ้คนดอยนะเนอะนี่พี่แหนนไปไปช่วยหากินนะเนอะไปดูครับ มือเนี่ยท่าโอ้จะมาตกน้ำนี่เนอะนี่นี่โอ้นี่นี่ครับนี่ท่านผู้ชม ไปแล้วครับนี่ครับ นี่ วันนี้พี่แหนนจะมาเชาะหูนะครับนี่แปะหูละเดี๋ยวพี่แหนนจะลองขุดเขาก่อนเนาะจะมีตัวมันมีตัวหมูเตอร์เนอะ โอ้ให้อย่ากรอบหน่อยแกหานี่ อย่าไปจ้างแม่โคมาจ้าเนาะ โอ้โอ้แต่กล้องแต่กล้องแต่กล้องหล่น จะเน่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  โอ้ได้แล้วครับนี่ท่านผู้ชมปดมือพี่แหนมจะปดเหิกพวกเนี้ยอันนี้เป็นของว่าปูจ่านะครับเนอะนี่มันเป็นปูดอยครับเนี่ยมันตัวจะมองเยอะตัวใหญ่มันก็ไม่ค่อยมีนี่นะ นี่นี่ ครับปูจ่าเอาละมัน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  ได้ได้กินอยู่เฮ้ยได้กินอยู่เฮ้ย หลงหลงทิ้งน้ำนี่ แต่กล้องเลยบึ้มเลยแต่กล้องเลย จะแรกนี่มันนี่ แต่กล้องเต่าเฮ้ย
ยูฮู เรียบร้อยพี่น้อง
แต่กล้องเต่าอะ
อ๋อ เปียแล้วครับ
เออนี่เนี่ยปุ๋ยมันเฮ้ย อ่าที่ปุ๋ยมันนี่ไงเดี๋ยวพี่แหนจะลองพูดออก พูดเอามัน อืม นี่ปุ๋ยมันจะพูดเลย กินใหม่อยู่ในนี่ หูมีหน่อยแท้ หูมีหูมีเนี่ยลองบอกก่อน เปิ้เปิ้เปิ้ ก่อนเด้อจูเขาก็เด้อ หูไปไหนเนี่ยโอ้ปะแล้วปะแล้วปะแล้วมาแล้วปูมีขี้เปื้ออยู่เนี่ย ช่วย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  อะไรโอ้ช่วยก็กีบ <laughs> ละละกีบมันกีบมันกีบพี่แหน่นะ <laughs> เนี่ยครับปูจ่าครับนี่อันนี้กีมันหักไปแล้วนี่ให้มีหินให้ถูกตั้งใช่มันมันเฉียมให้ตั้งใช่มันอู้ <laughs> ปวดเผื่อแท้ <laughs> เอาโอ้ เอ้แล้วไอ้หยองเนี่ย ไม้นี่ก็ไม่กี้มัน มันดีดหูกัน หูโลกขี้กา เอ้ย เข่งมันเมียนมันนี่แหละเข่งมันเมียนมันนี่แหละเอานี่แหละโอ้โหมันจะได้กีบเจ็บเห็นตัวน้อย นี่ครับนี่ ปูปูจ้าปูจ้า ช่วยก่อนช่วยก่อน สวยครับสวยงาม <laughs> เก็บไปก่อนไปเรื่อยๆครับไปลุย ลุยต่อ เอ้าปืนหินก้อนหลวงออกมาแล้วแซมพอก่อนเลย นี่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  ที่มันหินก้อนหลวงเนี่ย ของแข็งมันละ อุ้ย เอาง่ายเว้ยง่ายเว้ย อ่ะมันยังได้เนี่ย นอกมัน อืมได้ โอ้ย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 พวกมือวัวเหี่ยมันจะกีบไม่แหนนก่อนนี้ นี่ครับ เนี่ยมันชอบกินยากเหมือนกันครับประเดี๋ยวนี้นะมันแหนมแห้งหน่อยเนาะเอา ไอ้ปีว่าที่ก็เอาเนื้อหินเนี่ย นี่ต่อ ไหนบ้า ไหนบ้า อุ้ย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 แล้วแล้ว แล้วแล้ว
ใหญ่ปะ
ไหนแล้ว ครับ <laughs> เนี่ยถุงแน่มันเยอะๆครับนี่ตะกี้ไปชอดน้ำปุ้นมันปืดยากประเด็นนี้มันในในห้องเหมือง เล่นเอาตัวได้ตังค์เอาได้เอาตังค์หนึ่งน้ำเดี๋ยวนี้นะ
มีไปไหน
มีเนี่ยมีเนี่ยแปะอยู่นะแบบ จำใช่กระหลังมาละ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 มันจะมีกี่ปีหนานะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปูดไปเหี้ยเฮ้ย
ลองเอามาท่านหาหาต่อยมาฮะ
โอ้พอได้ตำน้ำพริกเนอะพอได้ตำน้ำพริกเนอะแบบนี้นะ ไป ไปต่อ นี่เนอะมันหินอีมันก็อยู่นี่แน่มันหินนี่แน่ อือนี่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 มันอยู่นี่นี่นี่แย่ฮะ นี่อยู่ในหุ้มหินนี่ นี่ งามเรือ งามเรืออ่ะ อย่านะอย่านะ นั่นนั่นมาชู้นะ นี่ก็เนี่ยครับเนี่ยเอาละไป ดูต่อ เอาละ ปืดมือเอาไหม ตามคนลือ ฮึฮึหน่อยไหม โอ้นี่เฮ้ยนี่เนี่ยเฮ้ย ละละละเออยังทางลอยเนี่ยยังทางลอยเนี่ย มีทางลอยเนี่ย อุ้ย อุ้ยโอ้โห มาออก อุ้ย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 โอ้โหเดี๋ยวได้ออกก็โลดนะเว้ยเฮ้ย ลุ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  นี่ครับนี่ ยัง โอ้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  ฟิล์มดูไปแล้ว นี่ครับหน้าตาของมันต้องปูหินปูจ่าเขาห้องแน่คนเมืองเขาห้องปูจ่านี่ แต่คนไทยไม่อยากห้องปูอย่างนี้เลยปูแค่ปูดอยเนี่ย โอ้มีนี่หูเฮ้ยลองจกพอก่อนนึง มีมีหูเลยนี่แน่ คือก่อนเดี๋ยวพี่แหนจะลองพอก่อน ถ้ามีก็ดีถ้าไม่มีก็ชอบหูใหม่ เฮ้ย มันตกไปหินก้อนนี้พูดเล่นนี่ยะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนึง จกพอนึง อู้อู้ โอ้อย่างน้อย น่ากินไม่กินมือแต่ก่อนนึง อู้ ว้า ล่วง หน่อย โวกกับเฮ้ยมันหินลงเลิกจ้า ให้ลงเลิกอะไรล่ะ
มีวะพี่นะ
เดี๋ยวผมพดเขาเลิกจุกมาตึก มึงเจ็ดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวก่อนลองหดตรงนี้ก่อน นะครับการหากินแน่ของคนบ้านนอกบ้านนานี่ มันจึง ชักเตอร์กับหม้อชักเตอร์กับหม้อ เออบุตรแต่ก็ มาโพส ไปหูใหม่หูนี้แปลว เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พี่แหนนก่อนขอจบไว้ที่อีก่อนนะครับเนอะวันนี้พี่แหนนที่พี่แหนนมาช่วยหากินนะก็ได้นี่นะครับนี่ อันนี้สรุปยอดพอครับอันนี้เป็นปูครับคนมือคนห้องปูจานนะครับเนอะนี่นะแต่ว่าอัน พี่แหนนจะเอาไปทำอะไรอย่างต่อนี่ก็ขอท่านผู้ชมติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเนอะสำหรับ อี พี นี้พี่แหนนก็ขอฝาก ครับพี่น้องฝากช่องนะครับเนอะขี้โม้เมืองเหนือของเรากับทีมงานน้องๆเนาะพี่แหนนกับทีมงานน้องๆฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือฝากท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับฝากช่วย เป็นกำลังใจให้พี่แหนนเขาด้วยนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งให้ตัวเนอแล้วก็ขอฝากให้ได้ก็ขอพี่น้องช่วยติดตามนะครับเนอะตั้งลุ่มนี้ตัวเนอะครับคลิปหลังของพี่แหนนเขานะแล้วสำหรับคลิปนี้พี่แหนนก็ลาไปก่อนครับได้ไปกันที่ใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย